สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาเปิดดวงว่าที่นายกคนที่ 30 คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ซึ่งจะว่ากันไปตามไพ่ยิปซีของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม ก่อนที่จะรับฟังอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ กว่าจะได้ขึ้นมาเป็นนายก มันไม่ได้ง่ายเลย ยิ่งใกล้ถึงเวลาโค้งสุดท้าย ยิ่งถูกโจมตีหนักมาก อาจารย์มงคลได้ผ่าดวงของทิมพิธา จากการอธิษฐานเสี่ยงเปิดไพ่ยิปซี โดยกล่าวสั้นๆว่า พิธาเป็นนายกรัฐมนตรี เกิดวันที่ 5 กันยายน พ.ศ. 2523 อายุ 42 ปี หากเขาได้เป็นนายก จะเป็นอย่างไรล่ะ ผมขออนุญาตเสี่ยงทายไพ่จากดวงชะตาจะได้ไพ่อย่างไร ไปถึงในสิ่งที่ต้องการ หรือจะช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม หรือต้องแก้ไขอะไรบ้าง ตามลำดับไพ่ใบที่ 1 ไพ่6เหรียญ ใบที่ 2 ไพ่6ดาบ ใบที่ 3 ไพ่2ไม้เท้า ใบที่ 4 ไพ่อัศวินดาบ ใบที่ 5 ไพ่ราชินีพระจันทร์ ใบที่ 6 ไพ่4เหรียญ ใบที่ 7 ไพ่เจ้าชายเหรียญ ใบที่ 8 ไพ่1ไม้เท้า ใบที่ 9 ไพ่พระสังฆราช ใบที่ 10 ไพ่เดอะทาวเวอร์ ทำนายว่าดวงชะตาของคุณพิธาจะได้รับความนิยมในเรื่องของสติปัญญา จากเด็กและคนรุ่นใหม่ไปเต็มๆ ไพ่เจ้าชายเหรียญนั้น แปลว่า คะแนนจะมาจากทุกสิ่งที่ชื่นชอบ เมื่อดูจากไพ่ไม้เท้าที่เด่นอย่างไพ่หนึ่งไม้เท้านั้น หมายถึงความสามารถที่จะได้ดีมาเป็นอันดับต้นๆ สู้คู่แข่งได้สบายมาก แต่ดวงชะตาของคนเราไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เขาถึงเรียกว่าชะตามนุษย์โลก นั่นแปลว่า คู่แข่งทางการเมือง หรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่านั้น พยายามที่จะหาทุกๆสิ่ง ทุกอย่างที่จะนำความถูกต้อง หรือความผิดทุกๆสิ่ง ทุกอย่าง ต่อให้เขาไปนั่งในสภาได้ ด้วยอิทธิพลของไพ่ทาวเวอร์ ไพ่ตึกถล่มในใบตำแหน่งที่ 10 The Tower หมายความว่าใบนี้มักจะสร้างความเดือดร้อนให้กับการเปิดได้ แต่จากดวงชะตานั้น ในไพ่รุนแรงยังมีไพ่พระสังฆราชคุ้มครองอยู่ นี่ก็คงจะเป็นสิ่งแก้ไข หรือสิ่งช่วยเหลือคล้ายๆจะมีทางด้านกฎหมาย หรือสิ่งที่จะต้องแก้ต่าง ก็คงจะหนีไม่พ้นการเคลียร์ หรือศาลกฎหมาย บางสิ่งบางอย่างที่จะต้องโหมเข้ามา ตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นไป การจะไปถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้น ก็คงจะต้องมีอุปสรรคมากมายรออยู่ อย่างไรก็ตาม เราก็จะต้องมาติดตามกันว่า ฝันที่จะได้เป็นนายกนั้น เก้าอี้ตัวนี้ที่มองอยู่เห็นอยู่ข้างหน้าแล้ว จะถูกมือดีที่เรียกว่าปล้นกลางอากาศกันไหม เพราะสิ่งนี้ต้องอาศัยผลบุญและชะตาฟ้าเปิดอีกครั้ง สังคมเรามีหลากหลายกลุ่มและหลายสิ่งที่ชิงดีชิงเด่นกัน เรียกว่าเกมชีวิต ที่เขาบอกว่ายิ่งสู้ยิ่งหนาว สิ่งนี้ก็ยังมีให้เห็นอยู่เป็นประจำ ถ้าหากไม่เจอคำว่าปล้นลอยฟ้า ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็คงจะมาถึงคุณพิธาได้อย่างแน่นอน